สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ iPhone SE นะคะ นี่นะคะ ลูกค้าเอามาเปลี่ยนจอกับบอดี้ฝาหลังนะคะ อันนี้เป็นบอดี้ฝาหลังของลูกค้านะคะ สภาพก็คือฝาหลังแตกนะคะ แล้วก็จอแตก นี่นะคะ ก็อันนี้ติดฟิล์มให้ลูกค้าแล้วนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ นี่นะคะ สภาพเครื่อง เหมือนใหม่เลย นี่นะคะ
ฮัลโหลพี่แบงค์ฟิล์มพี่อยู่ร้านฟิล์มกระจกให้หน่อย พี่จะส่ง
สัมผัสนะคะ สัมผัสได้นะคะ
ตัวใหม่ไปให้
นี่นะคะ ไป เอส สิบ ทัชนะคะ นี่ อืม ต่อไปนะคะ เพิ่มแสง อ่า ลดแสงได้นะคะ ค่ะ แสงสว่างมากที่สุดนะคะ แสงสว่างน้อยที่สุดนะคะ ต่อไป มีทูโทนนะคะ เปิดปิดได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็สัมผัสได้ทุกจุดเลยนี่นะคะ เอ สิบ ทัช วาดไปทั่วหน้าจอ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอ เปลี่ยนแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณมากค่ะ